ครับ ก็สวัสดีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับโรงพยาบาลสุรินทร์ ทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันครบรอบนะฮะ วันเกิดของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ครบรอบ70ปีนะครับณวันที่1มีนาพุทธศักราช2514นะครับ จากสถานการณ์ โคโรนาไวรัสนะครับทำให้ ในปีที่ผ่านมานะฮะในปีพุทธศักราช2563เนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับรวมทั้งประชาชนชาวสุรินทร์เนี่ยนะครับก็ประสบนะฮะ การติดเชื้อนะครับใน หลายรายนะครับทำให้ ทาง บุคลากรในโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับพวกเราเนี่ยครับเราก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะฮะนะครับต่อสู้เชื้อไวรัสโคโรนานะครับ เราได้มีการปรับปรุงนะครับระบบต่างๆในโรงพยาบาล นะครับหลายๆด้านนะครับ รวมทั้งซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างมากนะครับมายนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่อง บุคลากรทางการแพทย์พวกเรานะครับมีความร่วมมือร่วมใจกันนะครับที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับรักษานะครับประชาชนชาวสุรินทร์นะครับที่จะให้ปลอดภัยต่อเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ สิ่งที่น่าดีใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือไม่มีบุคลากรทางการแพทย์นะฮะในโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับมีการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเลยนะครับตามที่เราได้ตั้งใจกันไว้นะครับแล้ว ในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราก็มีการพัฒนาโรงพยาบาลในหลายด้านนะครับเรามีการปรับปรุงที่สำคัญนะฮะก็คือเป็นภาวะ New Normal นะครับภาวะโควิด นะครับซึ่ง ในปีที่ผ่านมานะครับ ผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ขอขอบคุณนะครับ บุคลากรทางการแพทย์พวกเรานะครับที่ร่วมฝ่าฟันนะครับใน ทุกๆด้านทั้งด้านรักษาส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟู นะครับ ทุกๆเรื่องนะครับทั้งด้านโควิดและนอนโควิดนะครับ สิ่งที่เราจะทำไปต่อไปในปีพุทธศักราช2564 นี้นะครับก็ ทุกคนก็คงจะทราบว่าปีนี้โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ย ครบรอบนะครับที่จะต้อง ตรวจคุณภาพนะหรือ re-accredit ครั้งที่5นะครับซึ่งคาดว่าคงจะทำประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภาคมพุทธศักราช2564 เนี่ยนะครับ ใน สิ่งที่ผ่านมานะครับ โรงพยาบาลสุรินทร์ก็มี วิสัยทัศน์นะครับคือโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นโรงพยาบาลมาตรฐานสากลที่ประชาชนเชื่อมั่นและวางใจนะครับเราก็มีมาตรฐานนะครับแล้วก็ ที่ประชาชนชาวสุรินทร์นะครับเขามีความเชื่อมั่นและวางใจนะครับประชาชนเนี่ยเราก็มารักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์มีความมั่นใจนะฮะที่จะ คิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐาน นะครับและสิ่งที่สำคัญคือเราก็ได้ก้าวไปเรื่อยๆนะครับที่จะต้องบรรลุถึงวิสัยทัศน์ของเราให้ได้นะครับ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราคงต้องร่วมมือร่วมใจกันสู้ต่อไป นะครับที่จะก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ที่เราได้วางกันไว้นะครับ แล้ว ในปีพุทธศักราช 2564 นี้นะครับซึ่งวันที่ 1 มีนาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการจัดงานนะครับครบรอบนะครับคงเป็นวันที่ 4 มีนานะครับแล้ว วันนั้นเนี่ยพวกเราก็ขอเชิญชวนนะครับนะพวกเราชาวโรงพยาบาลสุรินทร์ทุกท่านนะครับได้เข้ามานะครับร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็มีสิ่งละอันพละน้อยนะครับบางส่วนที่เราก็จะต้องมอบให้ ประชาชนแล้วก็ผู้ป่วยในโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับซึ่งเราก็จะอาจจะมีประชุมวิชาการนะครับเป็นย่อยๆนะครับที่จะให้ความรู้ เรื่องต่างๆเรื่องวัคซีนเรื่องโควิดต่างๆนะครับกับประชาชนชาวสุรินทร์นะครับในโอกาสครบรอบ 70 ปีของวันเกิดโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุรินทร์อันได้แก่หลวงพ่อพระชีนะครับพระจอมสุรินทร์นะครับ เจ้าปู่เจ้าย่าสโบราณที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับก็ขอให้ดลบันดาลประทานพรนะให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุรินทร์และครอบครัวนะครับขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะสุขสมหวังนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับที่จะมาต่อสู้นะฮะแล้วก็ร่วมกันทำงานด้านสาธารณสุขนะครับให้กับประชาชนชาวสุรินทร์ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ